วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ยังคงเป็นการแจก ประจำวันเหมือนเดิม ใครที่ได้ก็ดีใจด้วย ใครไม่ได้ไม่ทันก็รอในวันถัดไป การแจกมันก็เหมือนเป็นการร่วมสนุกกัน ได้ก็ดีไม่ได้ก็พรุ่งนี้ยังมีนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าอยากให้แจกเยอะกว่านี้หน่อย เพราะว่า ไม่ทันเลย คือ อย่างที่พี่จะพูดตลอดนะคะว่าการแจกอะมันขึ้นอยู่กับคนดู คนดูเยอะแจกเยอะ ก็ถ้าคนดูหลักร้อยอะ200-300อย่างเงี้ย จะให้นุ่นมานั่งแจกวันละ60-70ทุกวันมันก็ไม่ไหวนะคะ ก็เข้าใจพี่นิดนึงนะ พี่ก็แจกได้เท่าที่แจกละกัน ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:06 น.ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครที่ไม่ดูคลิปเลย แล้วจ้องถามหาแต่ลิงก์ก็ขออนุญาตตอบว่าไม่มีนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ